สวัสดีคะ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนข,ของกัญชาแนลนะคะสําหรับอีพีนี้นะคะเราจะมาแบ่งบอนสีนะคะราคาน่ารักน่ารักนะคะเดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะว่ามีต้นไหนบ้างนะคะสําหรับอีพีนี้นะคะก็จะมีค่าจัดส่งเมาๆนะคะ60บาทนะคะปลายทางบวกเพิ่ม20บาทนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวเราไปพบกันเลยคะ่ะตนน้นแรกเลยนะคะพี่ๆขาเป็นรูปไม้แบบนี้เลยนะคะกวางจัดให้เลยนะคะราคา35บาทนะคะพี่ๆขานะ35บาทต้นนี้นะคะ,ะ,คะจะเป็นเทวีสุริยานะคะพี่ๆขาต้นนี้ นีะะคะราคานะคะพี่พี่ขานะ49บาทพอคะ่ะต้นนี้จะเป็นสิรานักปาดนะคะพี่พี่ขานะฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะต้นนี้นะคะจัดโปรพิเศษเลยนะคะราคา 85บาทนะคะพี่พี่ขานะ85บาทค่ะไซส์โตแล้วนะคะแพ็คทั้งกระถางให้พี่พี่เลยค่ะต้นนี้นะคะจะเป็นกู๊ดเดย์นะคะพี่พี่ขานะอ่าอีพีนี้กวางจัดให้เลยนะคะราคา90บาทพอค่ะต้นต่อมานะคะจะเป็นไซส์โตมากๆเลยนะคะต้นนี้นะกวางจัดโปรพิเศษนะคะอีพีนี้นะคะราคา129บาทนะคะแพ็คทั้งกระถางให้พี่พี่เลยค่ะ129บาทนะคะต้นนี้นะคะจะเป็นคุณหญิงนะคะมี2ต้นนะคะใน นึ่งกระถางนะคะเป็นแบบนี้นะอันนี้น้องผ่าแผงมาจากเจ้าสาวนะคะพี่ๆขามีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคุณหญิงนะคะอันนี้ฟอร์มสวยมากๆเลยนะคะมี2ต้นใน1กระถางนะคะต้นนี้นะคะกวางจัดโปรพิเศษให้พี่พี่เลยไซต์โตมากๆเลยนะคะต้นนี้กวางให้ราคา90บาทค่ะต้นนี้นะคะไซต์โตเหมือนกันนะคะนารีบุรพานะคะ เผื่อพี่ๆบ้านไหนยังไม่มีนะคะต้นนี้นะคะนารีบุรพานะคะกวางให้ราคาพิเศษเลยนะคะราคา70บาทไซส์โตมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้สีเหลืองนะคะพี่ๆขามีจุดสีแดงแบบนี้นะเผื่อพี่ๆชอบนะคะต้นนี้จัดโปรให้เลยนะคะราคา80บาทพอคะ่ะอันนี้จะเป็นเพชรจรัดแสงนะคะราคา35บาทพอคะ่ะต้นนี้จะเป็นสิราหุ้มทองนะคะจัดโปรพิเศษเลยนะคะ ราคา90บาทพอคะ่ะเทวาสุวรรณนะคะต้นนี้นะคะราคา35บาบาทพอค่ะต้นนี้ะนะคะจะเป็นรูปไม้ใบหอกนะคะ ออกสีอ่าดำเขียวนะคะพี่พี่ขาเผื่อพี่พี่ชอบนะคะไซส์โตแล้วนะคะต้นนี้นะคะกว่างห้าราคา129บาทนะคะแพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะต้นนี้นะคะจะเป็นมณีร้อมเพชรน,นะคะพี่พี่ขานะยีพีนี้อ่ารับไปเลยนะคะราคา6กิบาทพอค่ะแพ็คทั้งกระถางไซส์ตัวโตแบบนี้เลยนะคะมณีร้อมเพชรแผงนะคะต้นนี้นะคะจะเป็นอมรรัตนโกสิน,นะคะพี่พี่ขานะ ราคา4ี่บห้าบาทพอนะคะกวางม,มีหลายกระถางอยู่นะคะอะมรรัตนโกสินนะคะต้นนี้นะคะจะเป็นสิราหุ้มทองแผงนะคะพี่พี่ขาเผื่อพี่พี่อยากได้นะคะต้นนี้นะคะกวางให้ราคานะคะพี่พี่ขาราคาห้าสิบ้าบาทพอคะ่ะแพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะต้นนี้จะเป็นบอลเก่านะคะพี่พี่ขานะทับทิมบูรพานะคะอันนี้แพ็คทั้งกระถางไซส์ตัวโตให้เลยนะคะราคา90้าบบาทพอคะ่ะ 90บานะบะาทนะคะนนก็จะเป็นรูปไม้ใบหอกนะคะพี่พี่ขานะราคา35บาทพอค่ะอันนี้ก็จะเป็นต้นที่สองนะคะรูปไม้ใบหอกนะคะ35บาทพอค่ะพี่พี่ต้นนี้ก็จะเป็นไซตโตนะคะพี่พี่ขานะพรรัตนะหน้าสวยๆแบบนี้นะคะพี่พี่ขานะ EP นี้จัดไปเลยนะคะราคา129บาทนะคะ แพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยคะ่ะต้นนี้ก็จะเป็นองค์หญิงชื่อยาวนะคะองค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะพี่ๆค่ะนะต้นนี้นะคะจัดโปรพิเศษเลยนะคะแพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะ ราคา129บาทพอค่ะต้นต่อมานะคะพี่พี่ขารักสาวอายุทยานะคะอันนี้เป็นชื่อบลสีนะคะพี่พี่ขาไซส์โตมากๆเลยนะคะต้นนี้นะคะกวางขอราคาที่ราคา150บาทนะคะแพ็คทั้งกระถางให้พี่พี่เลยนะคะ150บาทนะคะไซส์โตมากๆเลยค่ะต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะพี่พี่ขาน้องน่ารักมากๆเลยนะคะต้นนี้นะสีจริงคือสวยมากๆเลยนะคะราคา180บาทพอคะ่ะอ้นนี้นะคะก็จะมีชื่อว่าม่า เมฆนะคะจะเป็นบอลเก่านะคะพี่ๆขาต้นน <maintenant S 2> ี้นะคะวางให้ <Oj flows> ราคาพิเศษเลยนะคะราคา75บาทนะคะมานเมฆนะคะต้นนี้ก็จะเป็นรูปไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาเผื่อพี่ๆชอบนะคะอ่าก้านน้องยังแบบว่ายังไม่ทิ้งใบเลยนะคะแสดงว่าแข็งแรงมากๆเลยนะคะต้นนี้นะคะจัดให้เลยนะคะรูปไม้นะคะราคา60บาทค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะต้นนี้นะคะพี่ๆขาเป็นหนุมาปราสานกายนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคา80บาทพอคะ่ะต้นนี้จะเป็นไซส์โตแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะปราสาททองนะคะพี่ๆขานะ ต้นนี้นะคะกวางให้ราคาพิเศษเลยนะคะราคา65บาทเพาะค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่ารัตนรังสีนะคะเดี๋ยวกวางโชว์คุณแม่ให้ดูในคลิปนะคะๆๆต้นนี้จะเป็นใบใหญ่มากๆเลยนะคะพี่พี่ค่ะนะต้นนี้ให้ราคาพิเศษเลยนะคะราคา60บาทเพาะค่ะต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้ที่ส่งออกต่างประเทศบ่อยมากเลยะครับหมายถึงว่าหน้าแบบนี้นะครับต่างประเทศจะชอบแล้วก็สวนเราก็ แบ่งให้กับทางต่างประเทศเยอะมากๆเลยนะครับอะหน้าแบบนี้มีต้นเดียวนะครับรอดมามายังไงไม่รูอ้อยากแบ่งนะครับให้กับ fc นะครับต้นนี้ยผมแบ่งแล้วกันเนาะเป็นลูกไม้ยกสิทธิ์ไปเลย455บาทเท่านั้นเองครับสวยมากใบกลมด่างทองเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นใบกลมแล้วก็หน้าด่างลงมานิดนึงนะครับต้นเนี้ ก็จะแบ่งให้เหมือนกันนะครับในราคาต่ําลงมาเนาะแต่ว่าไซส์ตัวกว่านะครับแต่ความด่างของเขาก็จะไม่เวอร์วังสวยเท่าต้นเมื่อกี้นี้นะครับต้นนี้ผมแบ่งให้ในรา,ราคาพิเศษเลยเหมือนกันนะครับ390บาทไซส์ตัวโตแบบนี้ลูกไม้ใบกลมนะครับต้นนี้นะคะจะเป็นปีศาจแดงแผลงนะคะพี่ๆขานะกวางจัดโปรพิเศษเลยนะคะราคา190บาทนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะควางต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe สนกวางช n n e l ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ควางในการทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะคะสวัสดีะคะ่ะ